ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้เรามาดูเป็นเหรียญ สุพรรณบุรีนะสายสุพรรณนะครับนี่ครับ ก็สวยงามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญนะวัดโคกโคเฒ่านะครับสุพรรณบุรี เหรียญนี้ก็จะสร้างปีสามหกนะสองห้าสามหกนะครับ ก็ถือว่าไม่เก่ามากนักแต่ว่าถ้าจะพูดถึงเนี่ยก็ยี่สิบกว่าปีละ เราก็มาดูรายละเอียดกันเพื่อเพื่อนๆมีก็จะได้นำมาพิจารณากันไปพร้อมๆกับคลิปนี้ได้นะครับว่าพระแท้ลักษณะการดูประมาณไหนนะ ตัวตรงตัวตัดนะครับ ปีสองห้าสามหกนะครับ วัดโคโคเฒ่าสุพรรณบุรีนะเหรียญนี้ อาสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญวัดโคโคเฒ่าเนี่ยเหรียญรุ่นแรกรู้สึกจะสร้างปีหนึ่งสองนะรุ่นสองเนี่ยหนึ่งสี่นะครับ อ่าปีหนึ่งสองเนี่ย เป็นเหรียญเสมาเหมือนกันนะปีนี้หนึ่งสี่ก็เสมานะครับสวยทั้งคู่เลยนะอ่าเพื่อนๆลองเปิดดูแล้วกัน อ่าเหรียญรุ่นแรกท่านก็หาได้ยากมากนะปัจจุบันนะครับอ่าราคาเช่าหาก็ อ่า สูงมากแล้วนะอ่าใครมีก็ทักมาได้ที่แฟนเพจนะครับแต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยมีของล็อกเลียนแบบนะอ่าแต่รุ่นนี้ปีสามหกเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะเพื่อนๆก็สบายใจได้นะครับ อ่าแต่อันนี้ก็ไม่การันตีฟันธงนะก็อ่าทราบผมเนี่ยดูก็ไม่เคยมีไม่เคยเห็นของเคเลยครับอ่าแต่ อ่านั่นแหละเพื่อนๆอะไรที่ไม่เคยเห็นก็ใช่ว่าจะไม่มีใช่ไหมอ่าโอเคใครมีข้อมูลก็ร่วมคอมเมนต์มาแล้วกัน อ่านี่ครับพระแท้นี่ การลมดำสไตล์การลมดำความลึกคมชัด จบแล้วนะครับเห็นไหม พิจารณาไม่เยอะไม่ยุ่งยากเลยนะ อ่าแบบนี้นะครับอ่าเสมาคมๆน้อยแบบนี้ อืม เป็นขี้เป็นแท่ง เห็นไหมตามผิวเหรียญมีฝุ่นมีคราบฝุ่นนี้นะ อ่าโอเคมากๆเลยวันนี้ก็จบเลยนะครับ ก็ค่อยๆพิจารณาไปนะครับเพื่อนๆช่วงแรกเนี่ยการเช่าหาพระเหรียญอาจจะยากหน่อยตรงที่พระเหรียญถ้าเก๋ก็มีถ้ายังดูไม่เชี่ยวชาญเนี่ยก็ถือว่าเก๋ดีเลยอ่าเพราะว่า พระผงเนี่ยเขาจะมีเนื้อให้ดูนะเหรียญตอนแรกเริ่มต้นเนี่ย เราก็ต้องดูความคมให้ได้ก่อนว่าแบบไหนคมแท้จริงแบบไหนคมแบบพระเก๋นะ ก็ ดู พระท้องถิ่นเพื่อนๆก่อนก็ได้ที่เพื่อนๆมี ในหิ้งบนบ้านอะไรเงี้ยลอง ค้นมาศึกษาดูก่อนนะเรื่องเบื้องต้นเนี่ยเราควรศึกษาก่อนเช่าหานะครับเพราะว่าถ้าเราเช่าหาไปแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะโดนเกเนี่ยสูงมากเพราะว่าทุกคนแหละครับเพื่อนๆตอนเริ่มต้นเนี่ยหวังแล้วว่าเราจะเช่าพระที่เรารู้จักที่มีราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย เอาแน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยจะไปเช่าอย่างพระอย่างนั้นกันที่มีค่านิยมที่สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีค่านิยมสูงเนี่ยของเราเลียนแบบย่อมมีแล้วก็เก๋ค่อนข้างดีด้วยหลายฝีมือนะแต่ถ้าเราเล่นผาท้องถิ่นเพื่อนๆก่อนเช่นหลวงพ่อบุญเนี่ยวัดโคโคเฒ่าเนี่ย รุ่นรุ่นแรกเขาก็ไปไกลนะแต่ว่ารุ่นสองเนี่ยก็ยังอ่าอ่าพอจะเบาบ้างอ่าพันต้นอะไรพวกนี้นะอ่า ก็ เช่าแบบนี้ก่อนก็ได้แต่ว่าก็มีของลอกเลียนแบบอีกแล้วแหละเพื่อนๆก็ควรดูให้ดีอ่าแต่ว่าถ้าเป็นพระพื้นที่เพื่อนๆเนี่ยจะโดดก็โดนยากเพราะเรามีของแท้ดูไงอ่าไปถามหาคนพื้นที่ที่เขารับมาจากวัดอะไรเงี้ยก็โอกาสโดนค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็ศึกษาจากองค์อย่างนั้นก่อนที่เป็นพระแท้แน่ๆเนี่ยอ่าเราก็จะทำให้เราได้เช่าหาพระแท้ได้เปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะได้พระแท้เพิ่มยิ่งขึ้นละกันดีว่าเราไปเช่าแบบพระที่เข้าวงการเล่นกันอ่า แบบเป็นหมื่นเป็นแสนเนี้ยโอกาสโดนเยอะนะอ่าอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับแต่ว่าอ่าสุดท้ายก็นั้นแล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนนะเห็นไหมครับตัวหนังสือเด้งขนาดเนี้ยเปอร์เซ็นต์เกไม่มีแล้วนะเนี่ยแท้แน่ดูยันเลย อ่าเด้งเลยคมชัดมากๆเลยอันนี้เองนะครับ อ่าก็ชัดเจนนะชัดเจนเป็นพระแท้นะครับแต่ว่าเรื่องราคาอาจจะยังไม่สูงมากนักนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าก็เป็นพระแท้เราก็ศึกษากันไว้ก่อนดูให้ติดตาชินตากันทุกวันนะอ่า เจอนะจะปล่อยประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ เออคุณเพื่อนค่อยๆศึกษาเป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าเกิดวันนี้เกิดข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ